สวัสดีค่ะ ตะวันนะคะ วันนี้มาใช้บริการที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า วันนี้จะมาให้วิตามินผิว เราเจอปัญหาในเรื่องของผิวไม่ค่อยเรียบเนียน บวกกับตัวเองเป็นคนผิวคล้ำ เนื่องมาจากว่าโดนแดดค่อนข้างบ่อยทาโลชั่นอย่างเดียวอะรู้สึกว่ามันไม่พอ ก็เลยมาให้วิตามินก็คือให้มันขาวตั้งแต่ข้างในออกสู่ข้างนอกเลยละกัน ขอตัวให้วิตามินก่อนค่ะ เฮ้ย นี่คือโซฟาที่ไว้ให้วิตามินผิวเหรอ นั่งแล้วแบบสบายมาก ความรู้สึกคือผิวมากเลยอะสามารถปรับเอนได้เลยนะ ปรับขา เพราะอะไรรู้ไหมตอนที่เรากำลังให้วิตามินอยู่มันไม่ได้ให้แป๊บเดียว เราก็รู้สึกมันเมื่อย อยากจะเปลี่ยนอิริยาบถทั้งที เราก็อยากจะได้ที่นั่งแบบสบายๆแบบเนี้ย เปลี่ยนขาได้ด้วยนะ แล้วก็เอนได้ด้วยนะ นี่คือโซฟาที่ไว้ดูแลลูกค้าที่เข้ามาให้บริการ ให้วิตามินเสร็จแล้ว ซื้อไว้อีกหนึ่งโปรแกรมด้วยก็คือโปรแกรมหน้าใส เดี๋ยวเราไปดูกันนะ สำหรับใครที่อยากจะมาให้วิตามินผิวหรือสอบถามคุณหมอดูก่อนว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างแก้ไขตรงส่วนไหน ลองแวะเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า ความรู้สึกแรกเดินเข้ามาปุ๊บ feel เหมือนมาบ้านเลยอ่ะเหมือนมาเจอเพื่อนสนุกสนานเมาท์มอย
ตื่นเต้นเลยค่ะ
แล้วก็ยังได้ผิวสวยหน้าใสไปด้วย แถมบริการก็ดี เดินทางง่ายมากนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพู ลงตลาดมีนมาเลยใกล้ๆ โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า ชั้นสามแผนกผิวหนังและศัลยกรรมค่ะ ยังไงลองแวะเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะ